You have to สวัสดี same like me. Okay, one, two, three. แซ่บสะออนไส้แนวขอ Wait, one more time. One, two. <laughs> Okay. Okay. One, two, three. แซ่บสะออนChannel ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและแฟนๆอันเป็นที่ฮักของมุกดา มื้อนี้กลับมาพ้อมาเจอกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้มุกดาเฮ็ดข้าวมันไก่มื้อนี้คุณสามีเพิ่นมาชิมข้าวมันไก่นำมุกดาต้อนรับน้องใหม่จ้ามื้อนี้
Hi, nice to meet you everyone. สวัสดีครับ everyone.
<laughs> โอเค Are you excited?
Yeah, I hope you enjoy all our food.
Are you excited?
Yes, very nice food.
Okay.
My wife is good cook.
Thank you. จ้าก่อนพ่อแม่พี่น้องสิไปเบิ่งคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง Facebook Fanpage ให้มุกดาด้วยจ้า และก็กด Subscribe ในช่อง YouTube ให้มุกดา มันสิได้เป็นขวัญกำลังใจให้มุกดาได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะจ้าลงมือกันเลยดีกว่าจ้าจ้า Peace.
Thank you.
So
Would you like some water?
Yes, please. Let me try soup. Lovely. Yummy. Thank you.
You're welcome.
Your food gonna get cold. Gonna take time to eat. แซ่บจ้ะแซ่บของแฟนมุกดาเพิ่นบ่มักน้ำไอเพิ่นบ่มักอันนี้แม่จ้ะน้ำจิ้มของไอ้ข้าวมันไก่มุกดาก็เลยเฮ็ดเป็นให้เพิ่นกินกับซีอิ๊วหวานแม่จ้ะอันนี้แล้วก็
Thai sweet chili sauce.
จ้าน้ำจิ้มไก่แม่จ้ะ
It's nice to put on the chicken and the rice.
เพิ่นบ่มักกินของไอ้สิกินของอีหยังล่ะสิกินของไอ้โตเกียว Love เลย
Mmm. Very nice, delicious. อร่อยมาก And cucumber as well.
Long time นี่สิเนี่ย I not cook for you.
Mm. Thank you. Cup and cup.
You welcome. แบบว่าเมนูข้าวมันไก่บ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นกินโดนแล้วแม่จ้ะ
Cheers.
Cheers, darling. เพิ่นสิได้หยุดแต่เสาร์อาทิตย์มื้อนี้ก็เลยมื้อนี้วันจันทร์แต่ว่าอยู่นี่มันเป็นวันหยุดชดเชยของ UK แม่จ้ะวันหยุดชดเชยของ UK เพิ่นก็เลยได้กินข้าวนำมุกดามื้อนี้
What is this one? Is this beef or pork?
Just liver.
Yeah. Liver and rice. Tasty.
You got some more there
Oh yeah.
on the plate.
Would you like some Thai sweet chili?
ยอมไปนึกว่าเพิ่นสิเขินกล้องมุกดาส่วนเพิ่นลองเบิ่งนึกว่าเพิ่นสิบ่ยอมเพิ่นยอมเฮ็ดนำแม่จ้ามื้อนี้เพิ่นยอมถ่ายนำ
Okay, what is this?
That is sweet soy sauce.
Yep.
Try, nice.
Try some.
Yeah.
Spoon. Soy sauce, everyone. On the rice, a little bit, but not too much.
เพิ่นถามว่าซอสอีหยัง ซอสหวาน ซีอิ๊วหวะไอซีอิ๊วดำหวานแม่จ้ะ โอ้ยน้ำจิ้มข้าวมันไก่สุดยอดแซ่บบ่
Yep. อร่อยมาก
อืม
แซ่บบ่
แซ่บบ่มินอร่อยไหมมิน
Is it tasty?
Yeah. Like a question.
No need to go to a restaurant. We have restaurant at home. Would you like some more chicken or liver?
No, I'm fine, thanks.
It's a little bit like the Chinese, the shredded chicken you get in the restaurants. Quite famous in Chinese restaurants.
They have so many kind of food. Chinese food, Thai food.
No, but they do like the shredded pork or
It
the shredded chicken.
similar. เพิ่นกำลังพูดถึงอาหารกิน มุกดาก็เลยบอกว่า อาหารกินกับอาหารไทย มันแบบว่าคล้ายๆกัน
Is it spicy?
This one, this sauce, this one.
No. Yeah. That one looks spicy.
It's spicy, yeah.
I'm going to have some Thai sweet chili. That is enough spicy for me. It's nice on the rice.
ลืมเอาช้อนมาให้เพิ่น
Mmm. Delicious.
แซ่บ
Sep.
Yeah.
Sep.
แซ่บมาก
Sep mak.
อืม
Cup and cup. Does anybody want any Thai soup? The soup is very nice.
Let's see. Try the soup. It's very tasty.
Okay, this is Thai soup. It looks like it's got what's inside? What's the green stuff?
เคิร์นอีหยังล่ะหมักฝัก
And then it's got some,
I can't remember the name. I can't remember.
what is this? Papaya? What?
No.
But the water have a lot of flavour inside. Mm.
I can't remember the name of this thing. I need to find out. มาเด้อขวัญเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นแนวมุกดามักปานใดเด้จังซี่ มุกดามักหยังจี๊ดจ๊าดแซ่บๆเผ็ดๆเศร้าๆคุยๆแม่จ้า มันบ่แม่นสไตล์คนอีสานเนาะจ้าเนาะ อันนี้เฮ็ดเอาใจเพิ่นเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
Okay.
แซ่บหลาย อร่อยกิ้งกิ้ง อร่อยมาก มีเมียเล่าก็หัดเว้าเล่าในพอข่อย บ่สอนเพิ่นเว้าไทยมาจ้ะ เพิ่นก็เลยเว้าบ่ค่อยเป็น Can I have some more water, please?
Yes, of course.
Just pass me the bottle. Cheers. สามีมุกดาเพิ่นบ่กินผักเด้พี่น้อง แต่ว่าเอาใส่จานไว้จั่งซั้นล่ะเพิ่นกินบ่บ่ ข้าแต่กินเจ้าของบ่ได้แนมเบิ่งผัว ขอบคุณในการรับชมจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้า Say hi bye bye.
Hi. สวัสดีครับ Goodbye, โชคดีครับ.